เพราะเส้นผมคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของความสวยของผู้หญิง Lolane Intense Care Keratin Repair Mask ทรีทเมนต์ฟื้นฟูผมแห้งเสียให้กลับมานุ่มสวยแข็งแรง Lolane ได้คิดค้นเคราตินโปรตีนชนิดพิเศษ ซึ่งทำงานกับเส้นผมได้ถึง สาม ระดับ หนึ่ง ซ่อมแซมส่วนที่แห้งเสีย สอง บำรุงให้ความชุ่มชื้น สาม เสริมโครงสร้างโปรตีนในเส้นผม ช่วยให้ผมที่แห้งเสียกลับมาแข็งแรง นุ่มนวล มีชีวิตชีวา พิสูจน์แล้วกับผู้หญิง สี่ร้อย คน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ผมแข็งแรงขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมขาดร่วงน้อยลง มาสะบัดผมสวยเป๊ะกันอย่างมั่นใจให้เต็มพิกัดด้วย Lolane Intense Care Keratin Repair Mask ได้แล้ววันนี้